สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมกระบะใช้งาน1คันนะครับ สภาพสวยๆครับ ดูแลมาอย่างดีครับ ลองชมลองเช็คคันนี้นะครับ Nissan Frontier 3.0 ปี 2004 นะครับ เกียร์ธรรมดา สภาพสมบูรณ์ครับ ใครที่กำลังเล็งหาไว้ใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยและห้ามพลาดมากๆนะครับ 119,000 บาทนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่แถวบางใหญ่ นนทบุรีนะครับเน้นให้โทรเจรจาไปดูรถนะครับ ไปตรวจสอบสภาพนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ เน้นให้ไปดูตรวจสอบครับ เบื้องต้นเช็คแล้วสวยสมบูรณ์ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เช็คเอาไปใช้งานได้เลยครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหากระบะ เอาไปใช้งานสร้างเงินสร้างงาน นี่ครับ คันนี้สวยครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ มาดูแม็กไรเนอร์ซะก่อนนะครับ งามๆแบบนี้เลยครับชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า รับราคานี้ได้รับรองว่าแจ่มเลยครับ ราคาดีงามมากๆนะครับ เขาจัดโปรโมชั่นมาให้นะครับ ลองชมนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ถ้ากำลังหากระบะนะครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ตัวนี้เน้นเลยครับรีบหน่อยนะครับ ใช้งานไปประมาณ 200,000 กิโลเมตรนะครับ เอาละครับ สนใจหาไว้ใช้งานกับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เครื่อง 3.0 เกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกได้เลยครับ Frontier อึดทนดูแลง่ายไม่แพงครับ ที่สำคัญซื้อยังไม่แพงเลยครับ ปี 2004 นะครับ ถ้าเป็นค่ายอื่นนี่ไม่ใช่ราคานี้แล้วครับ 119,000 บาทนะครับ พื้นที่แคปข้างหลังก็ถือว่ากว้างนะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าถูกใจถูกตานะครับ โทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่าน จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิม เครื่อง 3.0 ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สวยถูกใจหาไว้ใช้งานให้รีบตัดสินใจนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไปต่อยอดไปทำงานไปค้าขาย นี่ครับ สุดแล้วครับ ราคาแสนต้นๆ ท่านต่อรองนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ แคสซีเนียนๆครับ ไม่มีผุไม่มีตัดครับ ไปดูรถตรวจสอบเช็คได้ครับ ก็ถือว่าเป็นรถใช้งานนะครับ ซื้อไปทำงานได้เงินแน่นอนครับ คันนี้เป็นกระบะนะครับ รู้กันดีครับว่ากระบะของ Frontier อึดทนถึกขนาดไหน ลองเช็คลองชมหาดูได้ครับ ในแฟนเพจ Facebook ก็มีครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ภาษีขาดนะครับ ไปเจรจาต่อรองราคากันดูเด้อครับ เขาก็แจ้งตรงอยู่นะครับ หาไว้ใช้งานเช็คชม เน้นโทรเจรจาตรวจสอบดูรถทดลองขับตัดสินใจนี่นะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ จะได้เบาใจอุ่นใจสบายใจ ซื้อมาใช้กำไรเนื้อๆนะครับ ถ้าสวยถูกใจแบบนี้โทรเลยนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ กดคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับสำหรับใครที่เน้นกระบะใช้งานคันนี้ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ น่าสนใจเช็คไปดูรถนะครับคันนี้